กษัตริย์มีอำนาจเหนือประชาชนในอียิปต์มาหลายพันปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เกิดการล้มล้างอำนาจโดยกลุ่มขบวนการเจ้าหน้าที่เสรี ด้วยเหตุผลที่ว่าเกิดการคอร์รัปชันและไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลกษัตริย์ฟารุก เมื่อวันคืนเปลี่ยนผ่านประชาชนเริ่มรู้สึกว่ากษัตริย์ฟารุกที่หนึ่ง ซึ่งครองราชย์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย ไม่สนใจปัญหาประชาชน และไม่สามารถจัดการปัญหาภายในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งปัญหาสำคัญคือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สังคมอียิปต์ในเวลานั้นมีความเหลื่อมล้ำสูง ที่ดินส่วนใหญ่ตกอยู่ในมือของชนชั้นสูงเพียงไม่กี่ตระกูล ขณะที่ชาวนาและแรงงานยากจนไม่มีทรัพย์สินและไร้โอกาสพัฒนา นอกจากนี้อังกฤษยังคงมีอิทธิพลในอียิปต์อย่างสูง แม้ประเทศจะเป็นเอกราชแล้วก็ตาม โดยเฉพาะการควบคุมคลองสุเอซ ทำให้ชาตินิยมอียิปต์ไม่พอใจและเรียกร้องเอกราชอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุดก็เกิดการโค่นล้มกษัตริย์ ยุติระบอบการปกครอง สถาปนาอียิปต์เป็นสาธารณรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แต่ถึงแม้จะเข้าสู่ยุคสาธารณรัฐแล้ว แต่อียิปต์ก็ยังเผชิญกับปัญหาน้ำและการเมืองอยู่ดี